สวัสดีครับท่านผู้ชม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ ที่ทางครอบครัวเฮาครอบครัว Kiwi by Family บ้านเฮาอยากออกมาขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเนาะหรือว่าท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน จากตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ บ่สำเร็จไปได้ถ้าบ่มีท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ ผ่านมา ปีกว่าจ้ะเพื่อสิผ่านมาได้ คือก็มีเทิงท้อแน่เพราะว่าการเฮ็ดคลิปนี่เนาะมันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย บางคนก็ประสบผลสำเร็จไว แต่ว่าในช่องของเฮาก็คือ ประสบผลสำเร็จช้า แต่ว่า ก็อยากขอบคุณลุงแก้วลุงหานนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับบ้านนกดาว ที่เพิ่นเปิดโอกาสให้ช่องของเฮาได้ไป ชมได้ไป แชร์ให้ท่านผู้ชมที่บ่มีโอกาสได้มาเบิ่งด้วยตัวเอง หรือว่ามีโอกาสได้มาเบิ่งแต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งอยู่ตลอดเนาะ ก็เปิดโอกาสให้เฮาได้ถ่ายทอด ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน
ทางช่องของเฮาเนาะครับเนาะ ก็กราบขอบพระคุณ FC หรือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ให้การติดตามและก็สนับสนุน บ่ว่าสิ ติชมหรือ คำชมต่างๆนะครับเนาะ ก็สิได้นำมา สะท้อนเนาะได้พัฒนาปรับปรุงคลิปอยู่ตลอด นะครับ เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นบ้านนอกดาว หรือชีวิตประจำวันของพวกเฮาเนาะครับ ของช่อง Kiwi by Family บ้านเฮาแล้วก็ช่อง สามเสือ Family นะครับ ก็ผู้มีอุปการะคุณอยู่เบื้องหลังก็คือลุงแก้วลุงหาน ตลอดทั้งทายาทของเพิ่นนั่นแหละครับ ที่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับบ้านนอกดาวนะครับ เพิ่นเอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็ให้การ เอื้ออาทรในการถ่ายทำเนาะครับเนาะเพื่อ ที่สินำเสนอบ้านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะ คำแนะนำจาก FC หลายๆท่านนะครับ เฮาก็ตอบคอมเมนต์ไป ทุกคอมเมนต์นะครับ ถือว่าเป็นกระจกสะท้อนให้เฮา ได้พัฒนาปรับปรุงไปบ่ได้หยุดยั้งนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ จนว่ามาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดินทางมาไกลพอสมควร ก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาหลาย ทั้งราบรื่นและบ่ราบรื่นเนาะครับเนาะทั้ง หลาย ๆ อย่าง บางคนอาจจะ บ่เป็นที่น่าพอใจหรือบางคนก็พอใจ ซึ่งเฮาถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับ ที่ท่านเมตตาของ ติดตามรับชมของเฮามาตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านมีแต่ความสุขนะครับ ตลอดทั้ง ทายาทของลุงหาน แล้วก็ ครอบครัวลุงแก้วนะครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับในกิจการบ้านนอกดาวน์นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณความเมตตาของท่านทั้งสองนะครับมาในโอกาสนี้ ขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณอ้ายเนาะจ้ะเนาะอ้ายแท้ๆนี่ล่ะช่อง IT and Travel by สมปาด ที่เฮ็ดให้น้องได้มีมื้อนี้จากที่น้องก็ บ่เคยสนใจว่าอยากเฮ็ดช่อง ก่อนหน้านี้ก็คือได้ออกมาเลี้ยงลูกจ้าได้เสียสละผู้หนึ่งคือบ่ได้เฮ็ดงานออกมาดูแลกีวีนี่ล่ะเพราะว่าบ่มีไผดูแล ทางบ้านแม่แค่ก็ อยู่คนละกาฬสินธุ์อยู่ทางนี้ก็เหลือย่าผู้เดียวย่าเพิ่นก็ ขาบ่ดีเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกทั่วไปนั้นได้อยู่แต่ว่าเอาหลานนี่คือ คล้ายๆว่ามันต้องอาศัยความคล่องแคล่วคล่องตัว อาจจะบ่สะดวกแต่ว่าเฮ็ดเวียกนี่คือมันบ่ได้บังคับบ่ได้คือต้องเน้น เบิ่งเด็กน้อยนี่คือมันต้องเน้นเป็นพิเศษเนาะ ก็เลยต้องเสียสละในการออกมา ดูแลลูกขาดรายได้ไป หนึ่งคน คนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ หาเงินให้ครอบครัวก็คือมีคนเดียว บัดนี้ก็เป็นแม่บ้านเฮาก็อยู่แบบพอเพียงนี่ล่ะจ้าเฮาก็บ่ได้มีชีวิตไฮโซโดดเลิศหรูอีหยังดอกเฮาก็อยู่แบบสบายๆแบบพอเพียง ก็ พอไปพอมาเนาะแต่ว่าอ้ายก็ว่า คือบ่ลองเฮ็ดเบิ่ง ใครกว่าเฮาอยู่ถิ่มไปมื้อๆเฮาก็มีเวลาเบิ่งลูกไปนำเฮ็ดไปนำลองเบิ่ง คลิปก็ยังบ่ได้ประสบผลสำเร็จปานใดดอกจ้าแต่ว่าก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะที่ให้การติดตามเข้ามา ก็จากที่เริ่มเฮ็ดคลิปก็ได้ปีกว่าเนาะจ้าเนาะ อ้ายเพิ่นก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการ เฮ็ด ลงคลิปให้คลิปแรกก่อนโดยที่น้องยังบ่รู้ว่าลงคลิปกับคลิปกีวีเล่นน้ำเนาะ ก็เลยได้เป็นจุดประกายมาณถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเฮ็ดหยังบ่เป็นก็คือคอยให้คำแนะนำสนับสนุน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายนำด้วยจ้าเด้อช่อง IT and Travel by สมปาด แล้วก็ อ้ายคือกันจ้าอ้ายเพิ่งเฮ็ดหลังจากแม่แค่นี่ล่ะอ้ายแท้ๆคือกันช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทย เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเฮ็ดสร้างรายได้แต่ว่าก็ยังบ่ได้เงินดอก ส่วนของแม่แค่เองก็เพิ่งได้เงินไปก็บ่ได้หลายดอกจ้าเพิ่งได้พิน มีความผิดพลาดแล้วก็มีเสียเวลาในการรอพินมานี่เป็น 8-9 เดือนจ้าเพื่อสิได้รอพินมาดนดนคักบ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นดนส่ำนี้บ่ คือเอาที่อยู่บ้านหลังนี้ล่ะ ส่งไปรอบแรกรอไปโอ้ ก็ยังบ่ได้ก็ขอไปรอบสองก็ยังบ่ได้ ขอไปรอบสาม ก่อนสิขอรอบสามนี่คือถูกตัดรายได้บ่มีรายได้เกิดขึ้นที่ลงคลิปไปก็คือหลุดไปเลยจ้า ได้มาเริ่มใหม่ขอครั้งที่สามก็เลยเอาที่อยู่บ้านอยู่กาฬสินธุ์ จังมาเริ่มเฮ็ดรายได้ใหม่ ตอนได้พินมา แล้วจังมาเริ่มเฮ็ดรายได้ใหม่ก่อนหน้านี้คือถูกตัดรายได้เพราะว่า เฮาบ่ได้ขอต่อเนื่อง ถ้าเฮาบ่ขอต่อเนื่องนี่คือมันจะตัดรายได้เฮาไปซะก่อน ถ้าเฮาได้พินมันจังเริ่มให้เฮามีรายได้ก็เลย พากัน จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีความรู้ตรงนี้ก็แค่รอ ฟังแล้วก็ผู้ที่ให้กำลังใจก็คืออ้ายนั่นล่ะจ้า จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ เงินที่ได้มาก็บ่ได้หลายแต่ว่าก็อยากแบ่งปัน อยากให้พ่อ เจ้าของเองก็คือตากีวีอยู่บ้านเกิด ก็อยากให้พ่อแบ่งให้พ่อได้ชื่นชมนำให้พ่อ อวยพรให้แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ให้ย่าพ่อกับย่าก็คือให้ส่ำกัน ให้ย่าไปส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ย่าคือกันจ้า แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆที่ให้ อ้ายให้พี่สาวนำเนาะอาจสิบ่หลายแต่ว่าก็เป็นน้ำใจของน้องที่อยากมอบให้ สำหรับคลิปนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมไปชมคลิปบรรยากาศอาจจะบ่ได้ไปมอบด้วยตัวเองเพราะว่าติดภารกิจอยู่ทางบ้านเนาะแล้วก็มีโควิดนำแน่ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยฝากอ้ายเป็นตัวแทนมอบให้พ่อเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอน พ่อได้รับเงินกับบรรยากาศย่า ที่มอบเงินให้เพิ่นเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะ ให้ลูกได้สู้ต่อไป เฮ็ดคลิป ก็ อาจสิยังบ่ได้เป็น ที่น่าสนใจแต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดให้ออกมาให้ดีที่สุดเนาะจ้าเนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อสำหรับช่อง Kiwi by Family บ้านเฮาแล้วก็ มีช่องสำหรับครอบครัวอีก3เสือ Family เนาะจ้าเนาะเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาเป็น2ช่อง ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขเด้อจ้าเด้อร่ำรวยร่ำรวยคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปชมบรรยากาศ พ่อกับย่ากันเลยจ้าพ่อมีหยังฝากท่านผู้ชมอีกบ่สุดท้าย
ก็ ฝากท่านผู้ชม ทั้งสองช่องนะครับเนาะ <coughs> Kiwi by Family บ้านเฮาแล้วก็ สามเสือ Family นะครับ ไว้ใน การอุปการะของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ให้การ สนับสนุนมาตลอดนะครับ บางคนก็เข้ามาเบิ่งมาชม ทุกๆคลิปแล้วก็ขอคอมเมนต์ดีๆนะครับ ที่บ่งบอกถึงการให้กำลังใจนะครับแก่ผู้ที่เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะเฮาก็มีกำลังใจ เพราะว่าท่านผู้ชมได้รับการ ตอบรับมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็กราบขอบพระคุณ ลุงป้าทุกคนนะครับที่ คอยให้กำลังใจเนาะครับเนาะโดยเฉพาะ ลุง ช่อง
ไอที
ไอที
แอนทราเวล
แอนทราเวลบายสมปากเนาะครับแล้วก็ช่องของอีกลุงAmazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็ฝาก อุปการะในการสนับสนุน ติดตามนะครับ ว่าครอบครัวของเฮาก็สิพยายามสร้างสรรค์ผลงานคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันดีพ่อได้รับของขวัญจากลูกสาวหลาเด้อ ลูกสาวหลาเพิ่นเฮ็ด YouTube ช่อง Kiwi by Family เพิ่นได้รับเงินก้อนแรกเพิ่นก็เลยให้ของขวัญพ่อเด้อบัดนี้เดี๋ยวให้พ่ออวยพรเด้อ นี่เด้อรางวัล Kiwi by Family ให้พ่อเด้อพ่ออวยพรให้ลูกบัดนี้
อ้าว มื้อนี้พ่อก็ดีใจ นำลูกสาวหลา ที่ได้รับรางวัล ของขวัญปีพ.ศ. 2464ได้รับของ
2564โมเมนต์4รอบ
2564ให้ลูกนี่มีความสุขความเจริญ ให้ทำงานนี่ก้าวหน้าเด้อ ก้าวหน้าไป โดน ลุล่วงไปด้วยดีให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ เงินที่ เอามาให้พ่อเป็นรางวัลให้พ่อนี่ก็ขอให้ลูกนั่น ให้มันกลับคืนไปหาลูก ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความ ตั้งใจของเจ้าของ ที่ได้เฮ็ดได้ทำไป เป็นจังบุญเป็นจังกุศลมา ปีใหม่มันก็ได้รับเงิน มีโชคมีลาภเข้ามาในยาวในเฮือน ในเคหสถาน ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ ลูกเอ้ย ทั้งหลาน ผู้คนนั่นแหละอยู่ในหัน สาธุ
เบิ่งกล้อง
<laughs> สาธุ
ยกเงิน
สา
ยกเงินให้เขา
ธุ
แค่นี้ได้อวันนี้
เออ เอาละ
ถอยอีก
ถอยอีก <laughs> พยายามเป็นแล้วเนี่ย
ใกล้พอ
นะ เอออากาศให้เอาไว้
เอาไปข้างๆก่อนนั่นเลยกราบตัวนี้ แกยับเข้ามาลูก ยับเข้ามาใกล้ๆ
เอาลง
เอาบาน
ยับเข้ามาอีก
กราบลงอ่ะ
นี้นะขอพร
ยับเข้ามาอีก
เอากราบ
อ่ะกราบลงมาเนี่ย
เด้อลูกหลานเอ้ยหลานก็ได้ อยู่ดีมีแห้งเด้อ คิดอันใดก็ให้ได้สมดังใจปรารถนา ให้แต่น้องก็ให้ได้เด้อ แม่ก็บ่มีความเว้าแม่ก็ฮักลูก ฮักหลาน แม่ก็หวังพึ่งลูกละ ผู้อยู่ไกลละผู้เขาอยู่ไกลก็บ่ ได้มาดูแลละ อยู่ดีมีแห้งลูกเต้าก็ได้ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเอาละ
อ่ะ
ตามนี้ละนะก็ฮักลูก
ให้กีวีมอบ
ไอจีวี
บี้ เสร็จแล้ว
อ่ะเอาให้ยา
เอามอบ
จับขัน
ยังไม่เป็นจังซั่น
สาธุ อยู่ดีมีแห้งหลานก็ได้ เรียนหนังสือเก่งๆ
แม่ก็คือกันเด้อ สุขภาพแข็งแรง
เจริญรุ่งเรืองให้
ให้ได้เห็นหลานไง
อย่าให้เจ็บให้ไข้อย่าให้นี่มีแต่ความสุข เรียนหนังสือก็ให้เก่งๆ
อะ เราไม่ไปบูชา เฮ็ดเงินเฮ็ด YouTube น่ะได้เงินแล้ว
ไปได้เงินมาเนี่ย
มาขอพร
ใส่อยู่ติ
อยู่ดีมีแฮง ให้สำเร็จลุล่วงให้เจริญงอกงาม ให้ได้เงินหลายๆ